สวัสดีครับ อยู่กับร้านแม่ครัวนาโนอีกแล้วนะครับ นี่ครับ เตาเผาแบบใหม่นะครับ เดินกลัววางขีดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับผู้ทำเครื่องเตาเผาครับ สุดยอดมากเลยครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ กดใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ลงล้างครับ นี่ มีป่าด้วย เนี่ยครับ มีเครื่องซักผ้าด้วยนะครับ เตาเผาก็ต้องใช้เหล็กนะครับ นะครับผู้ทำครับ ใช้เวลากี่นาทีครับผู้ทำ
30 นาทีครับ
ใครอยากไปลองทำมาร้านแม่นาโนเลยครับ เดี๋ยวจะสอนทำใช่ไหมพ่อ
ครับ
นี่ครับ เตาเผา เผาอะไรได้เนี่ยจำไม่ได้ เผาถ่านครับ นี่เผาถ่านได้เลยครับ เผาพวกไม้เอาไปเผาถ่านนะครับ นะ แล้วก็มีรถด้วยนะครับ